อะไร จะปิดร้านแล้วเหรอเนี่ย
กระปิดตอนมันเบิดแล้ว
หมดทุกอย่างเหรอ
เกี้ยงโคโลเลยมึงจริงขนาดเขาตำตำแบบมั่วมั่วมั่วอีหลีเด้
ตำอะไรนะตำมั่วที่สุด
ที่สุดในโลกอ่ะ
<laughs> ตำสุ่มสี่สุ่มห้า
มี เออแต่ว่าเพิ่นก็แซ่บได้เก่งเพิ่นว่าไม่เป็นไรแม่มันอร่อยเพราะว่าปลาร้าหอมมากปลาร้าอร่อยมาก
เออ หมดอร่อย แต่วันนี้ขายดีแต่เช้าไง
ขายดีจนว่าจะหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่เชื่อต้องพาไปดู อะไรหมดมั่ง น้ำยาขนมจีนอะไรต้องไปดูในทงในถังอะว่าหมดจริงไม่จริง ข้าวเคิร์พูดอะไรอะต้องมีหลักฐาน
เข้า เข้าไปเซอยู่พูนเลว
เออ ข้าวหม้อไปแช่แล้วนะครับอ่ะดูน้ำยาขนมจีนก็หมด นี่ เออ
อันนั้นก็ไปเซเลวน้ำยาขนมเส้นนั่นน้ำยาขนมเส้นนั่นโอพียูพี
ไหนหมดจริงไหมอ่ะหม้ออะไร
อันนี้น้ำยาขี้ไก่กือกับเมิด
เออหมดซื้อกลับนครสวรรค์เออ
อันนี้ก็จะเก็บไปล้างหมดเนี่ย
หมด
มันหมดทุกอย่างแล้วได้แก
ดูดูในถังสิ โอ้ หมดจริงทุกคน
เอากระจายสิตัวไปยังละ
ในถังก็หมด
บ่เคยตัวคนดอก กระจายว่ามันเหมิดมันเหมิดอยู่
โอ้ย ทีหลังอะทำมาเยอะๆทำมาน้อยก็หมดไวอะเนาะ
ไม่นาน ถ้านั่น ฉันบ่มีแนวเฮ็ดอะไรฉันล้างเอาก็ได้ดอกเนี่ย เจ้ามันล้างเบิดมือเบิดคำแล้วเออมันแห้งนะแม่สิเอาไปไว้พูดได้ว่า
เข้าใจไหมแม่
แม่นานน่ะเมียกับอันนั้นสะก้อนฉันสิล้างเองเพราะว่าฉันหมดฉันหมดแล้วเฮ็ดแล้วว่าเท่ามื้อเนี่ย
ทำมาน้อยก็งี้แหละแม่ <laughs> เออ นี่นี่ขายหมดแล้ว <laughs> เออเออ โอ้ย ไหนขาบวมไหนว่าขาบวม
บวมอีหลีเด้อเก่งพอแล้วพอแล้วเก่งขาไม่บวมเด้อ
ไหนอีกข้างหนึ่งอะ
มันมันมันสิบวมนิ้วแหละเก่งถึงถึงแบบว่าแม่เป็นเป็นไตไง
แล้วไม่ฉี่เลยเหรอ
เฮ้อ
ไม่กินน้ำด้วย
เฮ้อ
<laughs>
มันมันมันยืนโดนพร้อมนะว่า
เออ
มันก็อาการมันก็ต้องอักเสบขึ้นนะเก่งไม่ได้แม่กับปวดเอวอยู่ดิแต่มันบวมเนี่ยขาทอหลังเตานี่
มันก็เลยบวม ขาหลังเตา
ตะกี้ตะกี้ขายของวัดเจ้าของยืนโดนมันแม่มันก็มีอาการของนิ้วด้วยไง
เออ
นั่น
หลายอย่าง แต่แต่คือ
แต่ว่า
เออ
มันเลิศนะเก่ง
วันนี้มันเลิศหมดลูกชิ้นก็จะหมดแล้วเห็นไหม
แต่ว่าลูกลูก ลูกชิ้นเก่งซื้อมาเต็มตู้กับสิเบิร์ดคือกันมื้อนี้
เออ
อันนี้อันนี้ขนาด เอฟ ซี ยังไม่ได้เหมาเลยนี่คือขายแบบสดๆเลยขายแบบขายแบบยุรานเลยเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็
เออ เออ อืม ซื้อกลับบ้าน
ซื้อกลับบ้านพ่อเป็นเป็นปุ่มเป็นบ้วงเพิ่นว่าน้ำจิ้มอร่อยมากนะคะ
เออ น้ำจิ้มอร่อย
บ่บ่ได้อวยเด้ออันนี้เพิ่นเว้าเองเลย
ต้องให้ทุกคนมาชิมก่อน ถ้าทุกคนว่าน้ำจิ้มอร่อย หลาย ๆ คนเดี๋ยวจะต้องจะต้องไปเปิด เออ
เปิดเป็นสาขาติเกง
เออเปิดเป็นสาขา
ใบบะละเกง แต่อยู่นี่กับบ่ายสองยังตื่นเนาะ
<laughs> อุ้ยไม่เชื่อหรอก
การจะขายดีนะเก่งบ่ได้หลับบ่ได้นอนเด้อสิมาห่วงนอนบ่ได้เด้อ
เออ อ๋อแล้วแม่ตื่นเช้าแม่ไม่ง่วงเหรอ
ค้าขายน่ะ ก็ง่วงเด้ตาตูบตาโปอยู่นี่ บ่ง่วงจังได
ก็ต้องนอนให้เต็มที่ไง
บ่ทันลูกค้า
เออ ไหน
เราต้องเอาลูกค้าก่อน
เปิดหม้อน้ำจิ้มให้ดูหน่อย
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งมันแสบอีหลีเด้อ
เออ
บ่บ่ได้บ่ได้โอ้ยแมงวันตอมเห็นบ่เพิ่นผู้ใดมากินเพิ่นก็อุ้ยหอมน้ำมะขามเปียกนะ
อืม เออ
วลาตนาหามานะตะนี่
อันนี้ก็หมดหมดทุกอย่างวันนี้หมดจริงๆร้านคุณแม่ดู
เมิดสุยางค่ะอีหลี ไม่ได้ไม่ได้โกหกค่ะ
หมดจริงนะครับ
เมิดอีหยังกะเบิด ไม่มีไม่มีอะไรจะขายแล้ววันนี้
ไม่มีอะไรจะขาย
เห็นเห็น เอฟ ซี เพิ่นมา แม่แม่ก็เลยเรียกโตนเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็ง่ายๆว่ามีอะไรก็ทำมีอะไรก็ตำเลยแม่
เออ อืมอืม
บ่ได้ซีเรียสเพิ่นว่าตำมาเพิ่นก็เบิดอีหลีเด้เก่ง
อืม
ฮะ
เกลี้ยงคอลอนอืม
เพิ่นอยู่ในตลาด
อืมแต่ก็ดีที่ว่าเขาอยู่ใกล้อ่ะเนาะ
แม่นเพิ่นอยู่ไกลแต่เพิ่นมาไกลเพิ่นมาไกลๆก็จังนครสวรรค์จังซี้เพิ่นก็ฮอดในบ้าน
เออ อืม
อันนี้ไม่จะเก็บร้านแล้วนะคะ
นี่แม่เตรียมเก็บร้านปิดร้านแล้ววันเนี้ยหมดทุกอย่าง
เอามามาค่ะ ปิดแท้แน่นอนค่ะบ่มีแนวขายแม่นเปิดได้ก็บ่มีแนวขายค่ะ
มีแนวขายเอาให้ดูร้าน
มันเลิศน่ะ
เออ หมดทุกอย่าง แล้วจริงอะไรจริง
มันเลิศได้
เออ ไปตลาดไหมตอนเช้า
บ่ไปสิหายังมาขายแต่ก็ต้องไปตัวเนาะ
ไปก็ไม่เห็นเคยเจอแม่เลย
เก่งกับนอนตื่นเนี่ย
เก่งก็ไปเถอะเก่งก็ตื่นไปเหมือนกันแต่ไม่เคยเจอ
เออ จะเป็นไปแต่ดึก จะเอานี้ไปล้างหมดเลยเพราะว่า
อะไรก็หมด
มันหมด
วัตถุดิบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นกุ้งหมึกหมูไก่อะไรหมดหอย
มันไม่มีอะไรจะขาย มื้อมื้ออื่นแหละค่ะเจอกันค่ะ
เออ
ป้าดเก่งวันนี้ขายค่ะขายแหน่ดีเก่งขายจนมันมีน้ำขายข้าวนะสามหม้อนะ
อืม
ข้าวสามหม้อนะคะ
ก็ให้เขาเยอะมันก็หมดไวสิ
ก็ให้ปกติอยู่เด้
เออ
ให้เยอะ มันก็ล้นกองอ่ะ
อืมอืมอืม
มันก็ล้นกองเราจะให้เราให้เยอะไปกว่านั้นไม่ได้
แต่ว่าก็หุงสามรอบเลย
สามรอบนะคะแต่ว่าเข่ากับประประมาณว่าเฮากายังบ่ทันออกกับบ่บ่ดีปานใดมันเละ
อืม
พรุ่งนี้เนี่ยแม่จะพลิกแพลงใหม่เพราะว่ามันเป็นข้าวใหม่มันหุงไม่สวยอยู่แล้ว
อืมอืม บางทีเขาว่าให้ผสมข้าวเก่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
บอแม่แม่แม่สิหนึ่งเอาดอก
เออลองนึ่งดูก็ได้
อืม
แต่ก็กินกินได้กินได้เหมือนเดิมแหละ
แต่ว่าเพิ่นกับว่ามันแซ่บ
มันอร่อยอยู่
พวกแต่มันมันผัดไม่เป็นตัวหนอนเฉยๆ
เออมันไม่เป็นเม็ดไข่เม็ดมัน
มันไม่เป็นเม็ดตัวหนอน แต่ว่าลูกค้าเพิ่นก็พอใจอยู่ได้ไหมนะเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังแม่เราเราก็บอกเหตุผลให้ลูกค้าฟังเพิ่นก็ว่าไม่เป็นไรแม่มันอร่อยมันหอมมันมันแซ่บมากเลยเออ
ข้าวใหม่เออ
แต่ว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยผัดออกอยากให้มันให้ให้มันเป็นเม็ดเป็นตัวหนอนไงให้มันสวยไงแต่ว่าลูกค้าเพิ่นพอใจอยู่แล้วเพราะว่านึงเพิ่นก็เข้าใจว่าข้าวใหม่มันหุงยาก
มันสวยเออ อืม
แต่ในเมื่อเรามีเราก็ต้องกินเราก็ต้องหุงของเราอ่ะ เรามีอ่ะเต็มเราอ่ะ
ก็กินเท่าไหร่ก็กินเลยเนาะ
อืม
เออ
เพิ่นเพิ่นก็พอใจเพิ่นก็ว่ามันแซ่บมันหอมมันนุ่มดีแม่ไม่เป็นไร
อืม
โอเค
นี่นะครับ ก็จะเป็น พรุ่งนี้แม่ก็จะหุงข้าว
อันนี้ก็จะเก็บไปล้างนะคะ
อ่าเก็บ หมดทุกอย่าง
มันหมดนะคะ
ขายดีทุกคน
มันหมดทุกอย่างนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ร้อนเหมือนเดิมครับ เออ
ก๋วยเตี๋ยวเคียงมันก็หมดหมดทุกอย่างเลย
ก๋วยเตี๋ยวก็หมด
น้ำมันไม่หมดแต่ว่าเครื่องมันหมด
พรุ่งนี้ได้ปรุงใหม่ นี่นะครับ ร้านแม่หอยร้อยชุด
มันหมดกิ้งกิ้ง
ช่วงเช้าก็มีคนเขามาสั่งข้าวกงข้าวกล่องโน่นนี่นั่นไงเยอะแยะมากมาย
ข้าวกล้องเทละสิบกล้องเทละหกกล้อง เจ้าละสิบกล่องเจ้าละหกกล่อง
อืม
มันก็เบิดตัว
ทำมากกว่านี้ก็เหนื่อยละ นะครับ